คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ดักหนูพานทอง มีกรงดักหนู ขอบคุณครับ
ครับผม อ่ะ นี่ก็พามาออกป่าดักหนูแล้วครับ เนี่ยครับ ที่เราจะไปดักกันนะ นู่นนะครับ แต่ก็น่าจะวางได้ไม่เท่าไหร่หรอกนะพื้นที่มันเหลือน้อยครับ ก็จะวางไปที่กรงที่ใบสองใบไปเรื่อยนะครับ ถ้าไม่หมดยังไงเดี๋ยวเราก็ขยับไปที่อื่นอ่ะ ถ้ากรงเราดักได้ไม่หมดเราก็ขยับไปเรื่อยนะขับรถไปเรื่อยนะครับตามท้องนาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเขาก็ตีดินทำนาไปเรื่อยนะ ใกล้จะหมดแล้วแหละ โอเคพื้นที่ดักเราก็เหลือน้อยแล้วแหละไปลุ้นกันครับ ก็โจทย์ของการดักหนูอันนี้ก็ จริงแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เขาทำนานะ ตอนที่มันยังรกๆอยู่ทีเนี้ย อาจจะมีหนูบ้างนะทีนี้ว่าหนูเราอาจจะเนี่ยหลบเลี่ยงไปหลบอยู่ตามป่าตามซอกอะไรเงี้ยนะ แล้วก็คิดเอานะมันน่าจะแอบมาอยู่ตามป่าอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะ ก็ ถือกรงมาแอบวางนะครับ ถ้ามีตัวไหนที่มันยังพอหลงเหลือนะ วิ่งอยู่บริเวณเนี้ยวิ่งผ่านก็ อาจจะแวะนะเข้ามาเยี่ยมชม นะ แวะเข้ามาดูในกรงเราบ้างนะ ก็จะมีอะไรน่าสนใจ <laughs> โอเคครับเราหากินกันทั้งป่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะได้มากได้น้อย ไปเดี๋ยวเราไปดักกันครับผม เดินมาช่องนี้เลย เดี๋ยว เอาใต้ไม้นี่เลยดีกว่า ตรงนี้แหละใบนี้ เอาละเนี่ยตรงนี้มันน่าจะผ่าน มันน่าจะวิ่งผ่านแถวๆนี้ โอเค เดี๋ยวสไลด์เปิดหน้าดินตรงนี้หน่อย ทำสไลด์เปิดหน้าดินขึ้นหน่อย เพื่อให้ง่ายกับการวางกรง โอเค ครับกรงเราก็ดักไม่ยากครับ เราอาจจะขึ้นลำก่อนหรือจะขึ้นที่หลังก็ได้นะครับ นะครับ คือถ้ามาข้างบนเนี่ยไม่ลั่นแน่ๆละ โอเคดูด้านข้าง นี่ครับด้านข้าง ส่วนเหยื่อของเราก็เป็นขี้ใต้นะครับ ขี้ใต้แล้วก็หยดหัวเชื้อไปสักหยดหนึ่งสองหยดเพื่อให้หอมๆนะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะลุ้นกันพรุ่งนี้ครับ ครับผมอ่ะ นี่เราก็ย้ายมาจุดหนึ่งแล้วนะ ก็กรงเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราดักหนูเสร็จแล้วก็ จากทุ่งนี้ก็ จะกลับเข้าบ้านเลยนะโอเคครับขอให้เราโชคดี ครับผมมันหมาน ครับผมท่าน ใดที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนังทอง ครับผมไป โอเคครับนี่ก็จะเป็นหัวคะน้านะหัวคะน้าเป็นหัวคะน้าเล็กๆนะครับ แล้วก็คิดว่าหนูมันน่าจะ ไต่วิ่งตามขอบๆแบบนี้นะ มันจะวิ่งข้ามไปฝั่งนี้นะ ข้ามไปข้ามมา โอเคครับขอให้โชคดีครับผมมันมา ครับ ครับสวัสดีครับนะ นี่ก็มาถึงไม้ที่เราดักหนูนะที่เราดักไว้เมื่อวานนะครับ โซนเนี้ยผมวางกรงไปได้ทั้งหมดก็5ใบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีหลงเหลือ <laughs> ติดให้เราหรือเปล่านะครับ ก็เสียงอาจจะแหบๆเลยนะครับเพราะว่า <laughs> เป็นหวัดครับ โอเคครับไปลุ้นกันครับผม ครับผมอันนี้เราก็มาถึงไม้ดักหนูแล้วนะจุดแรกนะครับที่เราวางกรงไว้ทั้งหมดก็ตรงนี้5ใบนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผม เนี่ยครับบรรยากาศรอบๆนะครับ เนี่ย เสียงนกเจ้าแต่แต่แวดก็ นะ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับมีทั้งนกปงนกเป็ดนะครับแถวนี้นะครับ พื้นที่มันค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ นะ ช่วงหน้าปลาก็พอมีปลาให้เราหาบ้างนะ พอเนี่ยน้ำเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวเขาจะลงนาแล้วนะตรงนี้ นะเราก็คิดว่าหนูมันน่าจะแอบวิ่งมานะ เลาะชายแถวๆนี้ ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า <laughs> โอ้เสียงก็แหบเหมือนกันนะ เป็นหวัดครับ เนี่ยผมแอบวางไว้แถวนี้ใบหนึ่งนะครับ ก็เผื่อว่าเขาจะวิ่งแล้วเลาะเนี่ยตามขอบ คันนาเงี้ย คือที่เราดักเนี่ยมันดักเป็นพวกหนูเที่ยวนะไม่ใช่ว่าเป็น หนูที่เฝ้ารูนะ ก็ดูว่าจะพอมีไหม เอาละสิผมวางไว้ตรงไหนเนี่ย หรือว่าเลยมาละ เอ้า โอ้ นี่ มีตัวครับเนี่ย เสียงร้องฟูดฟูดฟูด โอ้ คือฝนมันตกอะครับ ฝนมีตกรินๆนะเมื่อเช้าเนี่ย แล้วทีนี้มันก็เลยกลบเกลื่อนในตัวหญ้าที่เราโปะไว้อะครับ โอ้ เนี่ยครับ <laughs> นี่ถ้าหนูไม่ร้องเนี่ยผมหากรงไม่เจอนะเนี่ย ลืม โอเคครับ โอเคครับ นี่ก็เก็บได้มาตวงแล้วครับ คือเมื่อเช้าเนี่ยฝนมันตกอะครับ นะ ฝนมันหลงฤดูนะ ทั้งที่ก็จะปีใหม่นะ <laughs> ฝนยังมีอยู่ โอเคครับ เอา โอ้ นั่นนะกรงใหม่ครับ อันนี้ไม่ต้องนี่แล้ว มองไปเห็นขาวแวกเลย ครับผม ไม่มีตัว โอ้ เนี่ย ขาวแวกเลย <laughs> ไม่มีตัว ครับผม อ่ะ นี่เราก็ย้ายมาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็วางกรงไปอีก 10 กว่าใบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูนะ พอจะ <laughs> มีลุ้นหรือเปล่า เพิ่งได้มาตัวเดียวเองครับ ไปลุ้นครับ โอเคครับ นี่เราก็ย้ายมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงท้องนาตรงนั้นนะไม่ติดนะครับ วางไว้สองสามใบไม่ติดเนี่ย อยู่ฝั่งทางนู้นตรงข้ามมาเนี่ย ตรงนี้มันพอลุ้น พอเดินเข้าไปในป่าเนี่ยใบแรกครับ นะ มีไหม เอ้า โอ้ มีอยู่ครับเนี่ย ผมขยับอยู่ โอ้ มา มันมา เนี่ยครับ ดูกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะเดินบุกเข้าไปในป่าเนี่ยครับ ในท้องนาเนี่ย แต่ว่ามันคือเขาไม่ทำนาหลายปีนะ มันก็เลยหญ้ามันก็ขึ้นรก อ่ะ มาดูกันครับ อ่ะ เดี๋ยวลุ้นตรงนี้ใบหนึ่ง โอ้ย ไม่มาครับ เดี๋ยวลุ้นตรงนี้ เดี๋ยวมัดจุกไว้ ตรงนี้ไหม เนี่ยครับก็เป็นป่าหญ้าที่มันสูงๆเนี่ยผมก็เดิน นะห่างๆแล้วก็เสียบใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลุ้นดู อุ้ยกรงลั่นอยู่ครับ โอ้ มันลุ้นยากอยู่ครับหนูปีนี้ก็แปลกใจว่ายากอยู่กันนะ โอเคครับ มาลุ้นตรงนี้ใบหนึ่ง อุ้ย ไม่ลอย เป็นรูอย่างนั้นนะ โอ้ กรงลั่นอยู่ครับ มีตัวหนูอยู่ อ๋อนี่ครับ อ๋อเนี่ย หนูเรามันติดครับเนี่ย มีหนูอยู่ในกรงนะ แต่ดูข้างเนี่ยรอยเขาเวียนนะ วนเวียนอยู่แถวเนี้ยครับ นะครับ เพื่อนๆเขาอะ เนี่ยครับกัดยงกัดยาโอ้โหรอยวิ่งวนครับเนี่ย วนรอบเลย ถ้าวางกรงอีกสักอันหนึ่งก็น่าจะติดคู่เลยนะ <laughs> อ่ะ กรงใบสุดท้ายละฝั่งนี้นะเดี๋ยวก่อนที่เราจะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง พอจะมีไหม โอ้ไม่มีครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคครับเดี๋ยวเราย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เราดักไปนะกรงอยู่10 11ใบนะครับ ก็ได้หนูมา3ตัวนะครับมันไม่ค่อยมีหนูครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม ครับผมไป นี่ผมก็ย้ายมาอีกจุดหนึ่งอะ เดี๋ยวมาลุ้นดู ตรงนี้วางไป 3-4 ใบ พอจะมีไหม มีไหม ไม่มาครับ มีตรงนี้ใบหนึ่ง เอ้า อ๋อกรงหาย เนี่ยครับมันลุกไปข้างล่างนั่น อย่างนี้มีตัวครับ มีตัวแน่ๆอย่างเงี้ย เนี่ยครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ มันตรงนี้ จะมีไหม อ่ะกรงอยู่ไหน เอ้ากรงลั่นอยู่ครับ ลั่นเปล่าปะ เอ้าโอ้มีตัวอยู่ครับ นะครับอยู่ข้างในนั่น ลุ้นตรงนี้สิ อ๋อ เราได้ยินเสียงก็คือโดนเขา บิน เนี่ยครับเขาบินพ่นยานะครับ ไกลเนี่ย ข้างๆเราเขาทำนานะครับพอดีเขาพ่นยาอยู่นะ อาจมีเสียงรบกวนบ้าง เอา เอ๊ะกรงเราอยู่ตรงนี้อยู่ไหน เอา โอ้กรงลั่นอยู่ครับ กรงลั่นอยู่โอ้เนี่ย เนี่ย ไป เนี่ย ข้ามมาอีกฝั่งนี้นะ วางไว้ตรงนั้นใบนึง จะมีไหม เนี่ยครับเขาปลูกมันไว้ ก่อนแล้วเนี่ยมัน มาเคยมาคุยกินมันอยู่นะ แต่นี่ยังมีอยู่เปล่านะ โอ้ไม่มีมาครับ โอเค นะ ลุ้นตรงนี้ใบนึงนะครับ หญ้าก็หนามกันนะ เราก็วางๆนะ เดี๋ยวก็เก็บมาเนี่ยก็ยังไม่เจอตัวเหมือนกันนะ ตรงนี้ เอา โอ้เนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวรุดต่อนะ ก็นี่ก็น่าจะ เกือบชิ้นใบสุดท้ายแล้วนะเหลืออีกใบหนึ่งนะเหลือ2ใบสุดท้าย นะครับ ก็ เดี๋ยวได้ความไงเดี๋ยวเราไปสรุปผลกันนะครับ ก็เราดักกรงมาทั้งหมดวันนี้ก็30ใบนะครับเดี๋ยวเราดูครับว่าจะได้สักกี่ตัว ครับผม เดี๋ยวดูกรงใบนี้ นะ พอจะมีไหม เนี่ยครับมัดจุกไว้ เอ้า โอ้ยผมมองเห็นแวบๆครับเหมือนกรงจะลั่นอยู่ นะครับ โอ้ ลั่นอยู่ลั่นอยู่ เดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยว เก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวไปสรุปผลกันนะครับ ว่าจะได้สักกี่ตัว ครับผม ครับผมครับ อันนี้ครับที่เราได้มานะหนูที่เราได้มาทั้งหมดก็ เนี่ยครับ เท่าที่เราเห็นเนี่ยครับ ก็มีแต่ตัวใหญ่อย่างนั้นเลยนะครับ หนูมีแต่ตัวใหญ่อย่างนั้นเลยนะ เราก็ทยอยดักมาเรื่อยๆนะครับ ก็เราเลาะมาตามท้องนานะครับมาเรื่อยขับรถตามซอกตามอะไรเงี้ยเราก็วางตามป่านะมาเรื่อยๆนะครับ แต่หนูนี้ที่เราได้มาก็มีแต่ตัวใหญ่นะครับมีแต่ตัวใหญ่ทั้งเลยนะครับ เราได้ทั้งหมดก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับหนูได้มาทั้งหมดวันนี้ก็ได้9ตัวนะครับ เราดักกรงไปทั้งหมดก็30ใบนะครับ30ใบก็ นะก็มันก็ ดักตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งนะครับได้9ตัวนี่ก็ถือว่า โอเคมากครับนะ 9 ตัวเราก็ดีใจแล้วล่ะนะเราหากินกับทางป่านะครับ หากินกับทางป่าครับได้มากได้น้อยก็เราไม่สามารถที่จะ กำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้นะครับแค่นี้เราก็ดีใจมากแล้วครับนะก็ถือว่าหมานอยู่นะครับหาอยู่หากินนะ ก็ นะส่วนกรงนะครับกรงดักหนูที่เราใช้ก็เป็นกรงแบบคันเหยียบนะครับ แล้วก็หัวเชื้อหยดเข้าไปที่ก้อนเหยื่อนะเหยื่อของเราก็เป็นเหยื่อขี้ใต้นะครับที่เราใช้ดักนะครับเกี่ยวเหยื่อขี้ใต้เข้าไปนะก็ พอหนูไอ้พวกหนูตัวใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยกัดเหยื่อมันจะเข้าไปสังเกตนะดมๆอย่างเงี้ย ยิงแล้วมันยังไม่กัดหรอกมันไปแตะเจ้าลิ้นสัมผัสนะลิ้นคันเหยียบก่อนนะแล้วกรงก็ทำงานนะทำให้เราได้ตัวนะครับ นะแค่นี้ก็ดีใจมากแล้วครับนะ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับช่องดักหนูพานทองของเราก็ขอกล่าวกันว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ